สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะ วันนี้นะแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้เลย Toyota Altis นะคะ ลูกค้า หนึ่งจุดหก จี นะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าราคาเดี๋ยวแหม่มค่อยบอกอุบไว้นะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถไมล์แค่แสนเดียวเท่านั้นนะคะ รถบอดี้เดิมๆ รถสวยนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาดูรายละเอียดภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ ตามแหม่มมาเลยค่ะ รายละเอียดภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้ามาบอกเลย รถคันนี้นะเป็นบอดี้สีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าไปออกแบบนะ มาในโฉมปัจจุบันแล้วนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะสวยมากๆนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมของเขาเลย ในส่วนของไฟนะคะ ลูกค้าก็จะได้ไฟเป็นไฟ multi นะคะ ฟังก์ชันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างในส่วนของยางนะคะ ยางก็จะได้เป็นยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบ ใช้กันยาวๆนะคะ ลูกค้าและแม็กแท้จากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ กระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้า ที่จับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูใกล้ๆนะคะแหม่มบอกเลยรถคันนี้นะคะ สวยมากๆนะคะ และรถคันนี้ใครที่มีรายได้เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟของ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟทับทิม และรถคันนี้ยังได้ไฟเบรกมาให้อีกหนึ่งดวงด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรานะคะ จะไปดูรายละเอียดภายในรถของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ ตามแบบมาเลยค่ะ รายละเอียดภายในรถนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้าสีครีมนะคะ คอนโซลสีครีมตัดกับสีดำเลยนะคะ ลูกค้าภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นปุ่มนะคะ push start นะคะคันนี้นะคะ จะได้นะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วก็นี่เลยนะคะ ในส่วนของไมล์นะไมล์แค่แสนต้นๆนะคะ ลูกค้า และก็จะมีจอมาให้เราเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ ลูกค้ามีที่วางแก้วให้เราด้วยนะคะ และเบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ตัดกับข้างนอกเป็นสีบรอนซ์ภายในสวยงามมากๆนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า ซี ดี ยู เอส บี พร้อมค่ะ และแอร์แบ็กคู่หน้าไปไหนปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของที่อ่า ของสำหรับผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะ ตามแบบมาเลยค่ะ ภายในของเขานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันนะคะ ลูกค้าภายในของผู้โดยสารเนอะสีครีมตัดกับคอนโซลสีดำนะคะ ลูกค้าภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมเลย ภายในของเขาดูกว้างนะคะ ลูกค้ามีผ้านะคะเขาเรียกว่าอะไรมีแผ่นรองให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้ามาบอกเลย Altis นะ เป็นรถที่ทนทานนะคะ ใช้งานนะคุ้มค่ามากๆนะคะ รถคันนี้นะคะ รถเรานะคะมาบอกเลยไม่มีรถแท็กซี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ลูกค้ามาบอกเลยรถคันนี้นะ Altis นะ เป็นที่เก็บสัมภาระที่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ ลูกค้านี่เลยเดี๋ยวแหม่มให้ดูนะซูมนะคะ ลูกค้าซูมให้ดูเลยน็อตของเขานะยังไม่มีการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในส่วนของอุปกรณ์นะคะ เรามีอะไรให้บ้างนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะยางอะไหล่ยังไม่เคยลงพื้นนะคะ ลูกค้าและแม่แรงถุงเครื่องมือให้พร้อมมีซีลทางมะพร้าวพร้อมด้วยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ เรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องของเรานะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแบบให้ดูเลย เครื่องยนต์ของเขานะแห้งสนิทนะคะ ลูกค้าน้ำมันไม่เยิ้มนะคะ ลูกค้านี่เลยยังมีสัญลักษณ์ของมอกอยู่ด้วยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มมาให้ซูมให้ดูใกล้ๆนะน็อตทุกตัวของเรานะไม่มีการขยับไม่มีการไขนะคะ นี่เลยเครื่องยนต์ก็แห้งสนิทนะคะ ของอันรถคันนี้นะจะเป็นอ่าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ แล้วนะคะ ลูกค้านี่เลยเราให้ดูซูมไปใกล้ๆเลยนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์ของเรานะ นี่เลยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ลูกค้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปนี้คะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์แหม่มโดยตรงค่ะ เบอร์แหม่ม ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ สี่ศูนย์สาม ค่ะ ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ ลูกค้า หรือจะมาพบกับแหม่มได้นะคะ ลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะ ลูกค้า ใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะแหม่มบอกเลยใครที่มาออกรถกับแหม่มนะแหม่มลดค่าดำเนินการให้ หนึ่งหมื่น บาท น้ำมันเต็มถังนะคะ และแถมบริการฉุกเฉินให้ฟรีอีก หนึ่ง ปีนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ใครมองหารถอยู่ Altis นะคะ ปีใหม่โฉมใหม่ปัจจุบันเลยเนี่ยแหม่มแนะนำคันนี้นะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะลูกค้าใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ